สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube FC ทั่วโลก <laughs> ที่น่ารักน่ารักสวัสดีจ้า มาแต่มากินอันปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ ใส่บักพริกเผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิใส่อันนี้นำพริกกับน้ำปลาร้าในนี่ด้วยจ้ะ แล้วก็สิใส่อันนี้พร้อม วาซาบินะคะ กินปลาแซลมอนนี่มันต้องกินวาซาบิจ้ะท่านผู้ชม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อแต่เด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย มาจะมากินกัน คันเขามาติดตามก็เบิ่งก่อนจัก5 นาทีเด้อแต่เด้อคันเขามาติดตามกันเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจังสิอยู่นำกันได้โดนเนาะจ้ะเนาะมันจังบ่หลุด ไม่มีความเผ็ดเลย อันนี้เนาะ มันเป็นบางอันนะจ๊ะ บางยี่ห้อก็เผ็ดเผ็ดเด้อ บางยี่ห้อมันก็บ่เผ็ดจ้ะ มันบ่ซ่าขึ้นดังหันแหม มีตำขนมจีนอยู่จ้ะ แต่เมื่อกี้นี่กินกับเขาไป อยากขอแนะนำ อยากบอกเพื่อนๆ ขอโทษหลายๆ ก่อนสิเว้าเด้อจ้ะ คันเข้ามา บ่ต้องใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็บ่ต้องบอกว่ากดติดตามจ้ะ เพราะว่ามันผิดกฎจ้ะ ทุกคนจ้า เพื่อนที่แบบว่าเพื่อนใหม่เข้ามา กดติดตามแล้วเด้อว่าซั่น มันผิดกฎจ้ะ ผิดกฎยูทูบเขา หรือบ่ซั้นมันก็จะไปเป็นสแปมอยู่หลังบ้านหมู่เจ้าน่ะแหมจ้ะ อย่าสู่เขียนมาบอกเด้อจ้ะ บ่อยากให้เป็นผิดเนาะจ้ะเนาะ ผิดกฎเขา สิเอานี่ไปเสียบใส่แจกัน ใส่กระถางไว้จ้ะ ให้มันป่งเนาะ สงสัยสิได้บอกทุกคลิป ว่าบ่ต้องบอกกดติดตามดอกจ้ะ กดโลด <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะมันไปติดสแปมอยู่หลังบ้านหมู่เจ้าหั้นแหมจ้า มันผิดกฎจ้า อย่าบอกว่ามาติดตามแล้วเด้อ กดติดตามแล้วเด้อ แค่เขามาเห็นลายเซ็นเขาก็ฮู้แล้วว่าเจ้ามา แล้วเขาก็สิไปหาเองจ้า คือเขามาหายายาบ่ต้องบอกหยัง เขียนในคอมเมนต์ธรรมดา ตามหัวข้อไว้จ้ะ ว่ายายากินปลาแซลมอนก็บอกว่ามากินนำ หรือว่าเว้าตามหัวข้อ แล้วยายาจะไปหาเองจ้ะ ก็สิไปหาช้าแหน่จ้ะ เพราะว่าไปหาไวหลายมันหลุดจ้ะ เป็นมื้อพุ้นเด้จ้ะ จั่งไปหา กินหัวหอม กินส้มตำบัดเนี่ย สิกินเข้าปากหรือสิกินเข้าดังเนาะ เนาะจ้ะท่านผู้ชม กินน้ำอะโลเวรานะคะ อันนี้นะ น้ำอะโลเวรา ลืมว่าเปิดกล้องไว้ท่านผู้ชมขอโทษหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะ นั่งดื่มเอาดื่มเอาดื่ม <laughs> นั่ง